กลับมาพบ5คำถามจริงหรือไม่เกี่ยวกับการว่ายน้ำกันแล้ว จริงหรือไม่การว่ายน้ำท่ากบนั้นใช้พลังแขนและมือในการเคลื่อนที่มากกว่าพลังขา คำตอบคือไม่จริง การว่ายน้ำท่ากบนั้นใช้พลังขาในการเคลื่อนที่มากถึง 70% แต่ใช้พลังงานแขนและมือแค่ 30% จริงหรือไม่ถ้าเราว่ายน้ำในสระมากๆนั้นจะทำให้เราเป็นโรคมะเร็งได้ คำตอบคือ จริง เพราะในสระว่ายน้ำนั้นจะมีสารคลอรีนซึ่งสารคลอรีนนี้จะสร้างสารที่มีชื่อว่าไตรฮาโลมีเทนซึ่งเจ้าตัวนี้จะก่อให้เกิดโรคมะเร็งซึ่งร่างกายของเราจะดูดซึมได้
แต่ปัจจุบันสระว่ายน้ำหลายแห่งได้ใช้ระบบโอโซนในการรักษาสภาพน้ำซึ่งปลอดภัยกว่า
จริงหรือไม่เวลาที่เราว่ายน้ำนั้นจะไม่มีเหงื่อออกมา เพราะน้ำนั้นสามารถรักษาอุณหภูมิของเราไว้ คำตอบคือไม่จริง เหงื่อของเรานั้นจะออกมาตามปกติแต่เราจะถูกน้ำชะล้างเอาไว้เพราะฉะนั้นเราจึงรู้สึกไม่มีเหงื่อ จริงหรือไม่มีผู้พิการทั้งแขนขาสามารถว่ายน้ำข้ามช่องแคบอังกฤษซึ่งมีระยะทางถึง33 กิโลเมตรได้ภายในเวลา13 ชั่วโมงแค่นั้น คำตอบคือจริงเขาคือฟิลิปเป้กัวซองหนุ่มชาวฝรั่งเศสวัย 42 ปีโอ้สุดยอดมาก จริงหรือไม่เต่านั้นสามารถว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรที่มีระยะทางมากกว่า 1,000 ไมล์ได้ แถมยังเป็นเส้นตรงอีกด้วยนะ โอ้โห คำตอบคือจริงครับผมนั่นคือเต่ามะเฟืองครับนักชีววิทยาเนี่ยเขาบอกไว้ว่าเต่านั้นจะใช้ตำแหน่งของดวงดาวดวงอาทิตย์และสนามแม่เหล็กของโลกเนี่ยนะ เป็นตัวนำทางนั่นเองโอ้โห ไปเลยเต่าน้อย เป็นยังไงบ้างครับตอบถูกกันไหมนี่นะคำถามเกี่ยวกับการว่ายน้ำว่าสนุกแล้วเรายังมีเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับการว่ายน้ำอีกเยอะเลย พร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปว่ายน้ำกันเลยวิว